น้ำตาล ณัชชาพาลูกชายลูกครึ่งฮ่องกง น้องทีเคไหว้คุณยายตั๊ก มยุราในวันแม่ปีแรก เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เมื่อน้ำตาล ณัชชาลูกสาวของตั๊ก มยุราได้ซุ่มท้องคลอดลูกและประกาศว่าตัวเองเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่หลังจากนั้นกลับเจอเรื่องราวดราม่าเมื่อด้านสามีชาวฮ่องกงก็ได้ออกมาทวงสิทธิ์ความเป็นพ่อขอเจอลูกชายน้องทีเค และดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆเมื่อเวลาต่อมาสาวน้ำตาลนั้นก็ได้ออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นซิงเกิลมัมก็ได้ออกมาแฉกลับสามีชาวฮ่องกงที่อาจจะเป็นสาเหตุในการเลิกลาเมื่อเขานั้นได้เหยียบย่ำดูถูกเธอเหมือนเป็นผู้หญิงทำงานบริการที่พัทยาเพียงแค่เธอนั้นย้อมสีผม อีกทั้งยังนอกใจโดยการพาผู้หญิงที่ไปเจอที่ผับมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งและทำร้ายร่างกายเธอจนต้องหอบลูกหนี และล่าสุดต้องบอกเลยค่ะว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆเลยล่ะค่ะเมื่อน้ำตาล ณัชชาพาลูกชายลูกครึ่งฮ่องกงน้องทีเคไหว้คุณยายตั๊ก มยุราในวันแม่เป็นปีแรกแบบที่ไม่ต้องปิดบังหลบๆซ่อนๆหลังจากเคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาซึ่งงานนี้ทางด้านอินสตาแกรมของตั๊ก มยุราก็ได้โพสต์รูปพร้อมระบุข้อความเป็นอีโมจิคอลรูปหัวใจนั่นเองค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ